อะไรเธอใช้รองเท้าสตั๊ดอะไร
แทนครับ
แทน
ใช่ประตูใช่ของผมอยู่
ไหนประตูใช่ของผม
โอ้ใช่ไหมกางเกงมีของ
เธอเท่มากเลยเธอซุปเปอร์
ครูทั้งตัวมัน
อ๋อนี่คือรองเท้าหนูเหรอคะ
ครับ
ไม่ใช่นะเพราะรองเท้าเราเก่งลูก นี่คือเด็ก รุ่น10 ปีอนาคตของชาติน้องชายของพี่ภพซึ่งพี่ภพมาเชียร์จริงหรือเปล่ามาเล่นนะ <laughs> พี่ไม่ได้เชียร์น้องจริงๆ พี่มาเล่นเฉยๆนี่รองเท้าส่วนใหญ่ของการเริ่มต้นของเด็กๆรองเท้าส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่มี Predator มี Predator นะคะ Predator หนึ่งคู่เด็กๆเด็กๆที่เพิ่งเริ่มใช้อะไรเธอใช้รองเท้าสตั๊ดอะไร
แทนครับ
แทน
ใช่ประตูใช่ของผมอยู่
ไหนประตูใช่ของผม
เหนียวโคตรเหนียวเลย
โอ้ใช่ไหมกางเกงมีของตัวเองเป็นอย่างเดียวนอกนั้นยืมคนอื่นมา
เธอเท่มากเลยเธอ super save
ครูทั้ง
เรือหนูก็
อ๋อ
ตัวมัน
ยืมมา
นี่คือรองเท้าหนูเหรอคะ
ครับ
ไม่ใช่นะเพราะรองเท้าเราเก่งลูก เราเก่งต่อให้เป็นรองเท้าเพื่อนเราก็เก่งเนาะ อันนี้ก็ลืมวุ่นวายจากของนี่วุ่นวายมากบอกเลยวุ่นวายสุดตั้งแต่เล็กจนโตเนาะเนี่ย นี่ super save แล้วอย่ามาบังดาราเขากำลัง
ทั้งตัวมันไม่มีอะไรเลยมีแค่กางเกงตัวเดียว
จริงเหรอคะกางเกงในของใคร
อ๋อหนูดาวด้วยหนูดาวด้วย
ปอกแขนได้เอาแล้วนี่ของใครนี่อันนี้
อันนี้ของพี่ลิฟอันนี้เสือผมกัน
อันนี้ของก้าพี่เหรอนี่ก้า
ครับ ขอกอดที แป๊บนึง ชนะไหมเนี่ยวันเนี้ย
แพ้หนึ่ง
เอาแพ้แล้วเหรอ พอโถไม่เป็นไรหรอก อุ้ยเป็นหนุ่มแล้วทำไมเราเหมือนไม่ได้เจอนานเลยอ่ะ มาวิ่งเล่นในสนามบอลนี่แหละถือรถสวัสดีครับ
คุณเป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราลงหรือยัง ลงแล้วลงแล้ว ไออย่างโจรไออย่างวุ่นวายดูแต่ละคน อุ้ยสิงอาดิดาส อันนี้อะไรอ่ะ Predator
อาดิดาส อันนี้ก็อาดิดาส
Predator รู้จักเจ้าของรู้จักรองเท้าเจ้าของไหม ไม่รู้จักรองเท้าเจ้าของไปอีกแพ้หรือยังลูกเอ้ยไม่ใช่ต้องถามว่าชนะหรือยังสิครูครับผมจะตีครูแล้วนะครับสู้นะครับอ่ะตูจะไปไหนได้ยังไงตูสวัสดีครับป้าเป้หรือยัง
ป่าเป้
อันนี้นะคะเด็กคนนี้ที่เราได้ตามมาดูเขานะคะลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
เขาบอกว่าเขาอยากโดนตำ
เอาอย่าไปทำน้องกาความชั่วเราก็มีพอแรงแล้ว นี่นาทีนะคะเด็กที่วิ่งสับขาเหมือนดังลมพัดปิว
ขา
ใช่ก็คือใครเตะเราเราก็ปิวเช่นเดียวกันเน่ ความเป็นเด็กของเขาความน่ารักของพวกเขา คือถ้าพวกรุ่นพี่ออกมานี่คือหน้าตาแต่ละคนไม่เป็นแบบนี้ครับเข้มข้นนะเข้มงวด โอ้ ประตูอย่างใหญ่ชนคานพี่พบอีกลูกโอ้โห ไม่เหนื่อยด้วยนะวิ่งสนามเท่าผู้ใหญ่แต่ไม่เหนื่อยด้วยนะผมเลยฉันรักพวก
โรงเรียนท่าทางเหนือ
ไปไปไปสู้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  เดียวลูกฟีโน่ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวเฟ ขอหนึ่งลูกขอหนึ่งลูกให้ขอหนึ่งลูกให้ขอ โอ๊ยตายแล้วโอ้ดูเด็กๆสิดูเด็กๆ ดูเด็กๆเขาดีใจดิฉันชอบสภาพการนี้ฉันชอบแบบนี้